Let it, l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 et it bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า มาอยู่กับ การ์ดขุดของ L สาม นะครับการ์ดขุดของ L สาม นะการ์ด control วันนี้ก็เราก็จะมา แชร์ประสบการณ์กันดีกว่านะครับแชร์ประสบการณ์ คือ อาการคือหาการ์ดไม่เจอนะครับอันนี้ผมไม่ได้สอนเชิงลึกและหนึ่งผมไม่ได้เก่งนะครับไม่ไม่ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นอะไรมากมายเลยนะครับงูปลาปลา แต่ ก็จะหาวิธีที่มันแก้ไขแบบง่ายๆสำหรับคนที่ ไม่ได้คิดว่าตั้งตัวเองเป็นช่าง หรือว่า เอาแบบผมละกันเน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานเองจนไม่ไหวจริงก็ส่งผู้มีประสบการณ์สูงเขาซ่อมต่อนะครับ อย่างเราก็แค่ ทำแค่ให้พอใช้งานได้ต่อนะครับก็ อาการก็คือจะไม่เจอการ์ดนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับมันจะไม่ขึ้นเจอการ์ดเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้เปิดเครื่อง run นะเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้เครื่อง run ครับ run อันนี้ก็คือวิธีต่อจากข้างนอกครับก็มีสายแพรดึงการ์ดออกมาเสียบปลั๊กเส้นเดียวก็ได้สองเส้นก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดนะครับแล้วก็เอาพัดลมมาวางงี้ก็ได้ เพราะว่าทำไมถึงต้องเอาพัดลมมาวางนะครับเพราะว่า ด้วยความร้อนนะครับเดี๋ยวผมเอ่อให้ดูแป๊บหนึ่งด้วยความร้อนของการ์ดนะครับที่ ช่วงนี้เขาเริ่มทำงาน เห็นไหมครับ เห็นความร้อนไหม อันนี้คือการแผ่รัศมีความร้อนออกมานะครับ ก็คือต้องมีพัดลมช่วยนะครับ ซูมไปดูใกล้ๆนี่ครับ ความร้อนครับอันนี้คือความร้อนที่ยัง ยังไม่ออนนะครับยังไม่ออนถ้าไฟตรงนี้ออนนะครับ ความร้อนจะพุ่งกระฉูดกว่านี้อีกนะครับนี่คือความร้อนที่ ทำไมถึงต้องเอาพัดลมช่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าความร้อนอ่ะมันขึ้นขนาดไหน ในการ์ดนะครับ นี่สามห้าสามหกถือว่าเป็นช่วงปกตินะครับ เอาละตอนนี้พัดลมนี่หยุดหมุนแล้วเอาละครับเริ่มออนแล้ว ความร้อนจะไต่ระดับเลย มันจะไต่เริ่มแบบ เมื่อมีการจ่ายไฟเข้าไปความร้อนก็จะไต่ระดับขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้เห็นเห็นเลยครับช่วงที่ว่าเขาออนนะแต่ตอนนี้คือยังไม่ออนนะครับยังไม่ออน มันจะยาวนิดนึงนะครับคลิป ขึ้นแล้วเห็นไหมครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้คือเริ่ม on แล้วนะครับ นี่คือการเริ่ม on แต่การ์ดใบนี้ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น สี่สิบองศาเห็นไหมครับ พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับไต่ระดับความร้อนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมไปดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาการ ขอพัดลมวางไว้ก่อน ถ้ากล้องมันไหวไงก็ขออภัยนะครับเพราะว่าขาตั้งกล้องยังยังไม่ได้เอาจัดการ นี่ครับก็คือ อาการก็คือจะไม่เห็นการ์ดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อนะครับตรงที่ ลงเฟิร์มแวร์ไฮนะครับใครที่อยากจะลงไฮกดติดตามช่องไว้ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลง HiveOS ให้ดูนะครับว่าลงเฟิร์มแวร์ HiveOS ลงแบบไหนและ ยากง่ายแค่ไหนนะครับอาการนี้คืออาการไม่เจอการ์ดนะครับการ์ดไม่เจอ ไฟเข้าความร้อนขึ้นปกติทุกอย่างครับแต่ อาการ อาการคือ ไม่เห็นการ์ดนะครับไม่เห็นการ์ด เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแก้นะครับแบบเอาแบบบ้านๆนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แบบโอ้ เก่งนะครับเอาแบบบ้านๆที่พอใช้งานกันได้นะครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยขอปิดเครื่องก่อนครับ ก็มาถึงพอร์ตแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับเอาแบบบ้านๆนะครับ บางทีก็จะเชื่อมตรงนี้เลยนะครับเชื่อมตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เลยบางทีมันอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ยกตรงนี้ออกหมดเลย ถ้าไม่มี การ์ดเขียวหรือการ์ดแดงนะครับที่เรียกการ์ดเขียวการ์ดแดงหลังสั่งใน Lazada ได้นะ ก็ยกชุดนี้ออกง่ายๆนะครับเพราะชุดนี้น่าจะเสียนะครับ ขั้นแรกที่ต้องสงสัยก่อนยกออกเลยถ้าใครมีอะไรเปลี่ยนก็เปลี่ยนครับแต่อันนี้หมายถึงว่า ผมไม่มีแล้วก็สองเอาแบบบ้านๆทุกคนซ่อมกันเองได้นะครับ ก็จัดการเอาตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการเอาตรงนี้ออกก่อน เน้นใช้เองนะครับ ไม่ได้เน้นว่าเอ้ยไปซ่อมให้ใครนะ เน้นใช้เองครับเครื่องเรามีเครื่องเดียวภายในบ้านหรือสองเครื่องภายในบ้านนะ แทนที่เราจะเอ่อ จ้างเขาเราก็อาจจะทำเองได้นะก็ทำได้ก็ทำนะครับช่วงนี้เหรียญลงนะครับ ก็ทำตามดูได้นะครับ ถ้าไม่ไหวก็ส่งช่างนะครับ ใช้ผมใช้ความร้อนที่ห้าร้อยนะไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมนะครับ ผมใช้ความร้อนที่ห้าร้อย แล้วแว่นเอ่อโทนี่สตาร์คผมคู่ใจนะครับ เดี๋ยวเราต้องลนนี้ออกคลิปนี้ยาวนะครับยาวนิดนึงยาวนิดนึง อุปกรณ์ตรงนี้เราเรายกออกไปได้เลยยกออกยกออกไว้นะ ก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับถ้าบางทีอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งเสียเราก็อาจจะ วัดค่าแล้วลองใส่ได้อันนี้ผมเน้นเอาแบบบ้านๆนะ รอวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ หรือหลายคนที่เจอกันก็ที่บอกว่าโยงสายโยงสายประมาณนี้ครับเนี่ยนี่การจะโยงสาย อันนี้เรากำลังจะโยงสาย อะไรอันนี้ผมจะยกเก็บไว้ ต้องระวังเรื่องบอร์ดนะเพราะว่าไม่งั้นบอร์ดจะไหม้ พูดให้เกลี้ยงเลยนะตรงนี้ก็ให้มันเอาไว้นะก็ให้เกลี้ยงไปเลย ลบออกทีเดียวเลยนะง่ายๆนะที่ที่ที่มันเราไม่ได้ใช้งานออก ตรงนี้ก็รอยกตัวนี้ขึ้นนะตรงนี้ก็จะยกยากกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ ด้วยที่ว่าแน่น ประมาณสองได้ เดี๋ยวจะสวยให้ดูเรียบร้อยสวยงามครับ มา โอเค ยกมาแล้ว ยกมาเรียบร้อย อย่าลืมผ่อนความร้อนนะครับเดี๋ยวไหม้ มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆดีกว่าแอลกอฮอล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลูกพี่เขาซื้อมาให้นะปั๊มปั๊ม อ้าว ต้องใส่ปั๊มเสียว อ้าว โถ อ๋อไม่เสียไม่เสียผมนึกว่าเสียอ่าโอเค ก็มารีบเช็คกำลังร้อนๆเนี่ยดีสุดนะโอเค แอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้นะ เช็ด คราบปลั๊กออกนะครับ ถ้าเราไม่เช็ดเวลามันแห้งแล้วมันจะแข็ง ปลั๊กตรงนี้ เช็ดออกให้เรียบร้อยอ่าเช็ดออก แล้วก็ดูตรงนี้ครับดูรอยตรงนี้ว่ามันมันติดกันอะไรกันไหมถ้าไม่ติดก็โอเคนะครับถ้าติดก็ต้องเขี่ยออกนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับตรงนี้จุดสำคัญตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้เป็นคัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ขีดสักหน่อย ขีดตรงเนี้ย ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมาจากนี้ปุ๊บจะอยู่บนสุด ตรงข้ามกับ MOSFET เขาเรียก MOSFET ผมรู้นะผมเรียก MOSFET ไอ้สามตัวเนี้ยเนี่ยครับตรงเนี้ยริมแถบนี้นะครับจับการ์ดแบบนี้นะครับ จับการ์ดแบบนี้ นะครับตัวหนึ่งสองตัวสามริมแถบนี้นะครับจำไว้ว่าริมแถบนี้นะครับไม่ใช่ริมจาก จากทางนี้มาไม่ใช่นะครับต้องริมจากทางนี้นะครับเอาสายไฟเข้าจากริมฝั่งนี้นะครับ เอาละ เปิดนี่ก่อนครับแล้วก็จะเปิดแบงค์ ล่อนะครับ แล้วก็สายไฟ สายไฟอันนี้ผมใช้สายแลนนะครับใช้สายแลน การวัดก็ให้วัดจากมุมนี้นะครับนี่อุ้ย เรื่องเวลา ให้วัดจากมุมนี้ นะครับนี่ จากมุมนี้นะครับเคียวนี้นะครับนี่ ขั้วสุดท้ายสุดนะครับนี่ตรงกลางขั้วที่กลาง ให้ปลายสายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มาถึงตรงจุดนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะมีวิธีบอกกับวิธีการติดซิงค์ด้วยนะครับ ติดซิงค์กันเองได้เลยนะครับ ถ้าท่านอาจารย์ท่านไหนเห็นคลิปนี้ก็ ต้องกราบขออภัยนะครับหรือว่าช่างนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเจตนาที่จะ เอ่อ ลบหลู่ทุกท่านหรือว่าอะไรทางใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นแค่การบอกแนวทาง สำหรับ งบน้อยอย่างเช่นลูกผมเนี่ยงบน้อยนะครับงบน้อย ก็เชื่อมตรงนี้เลยนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมเชื่อมนะครับเชื่อมตรงนี้เลยนะครับผ่ากลาง กิ้งกล้องมาตัดนะครับก็ตรงนี้เลย แล้วก็มาเชื่อมหัวนี้นะครับหัวนี้เออนะครับ เชื่อมเข้ามานะครับ แรงนิดนึงมันจะลำบากนิดนึงนะครับ เชื่อมไม่เก่งครับอ่าละมันจะเละๆนิดนึงเพราะว่าที่ผมต่อเพราะว่าผมก็ไม่เห็นว่ามันต่อครับนี่ครับเราก็จะเชื่อมประมาณนี้นะครับนี่นะครับเข้าอันนี้อันนี้ อันนี้ก็ดันลงล่างไปครับอย่าให้มันขึ้นมาเพราะว่าตรงนี้เราจะใส่ในกล่องนะครับมันจะครูดนะครับ เอาละ ประมาณนี้ จริงเราตรงนี้เราต้องให้ต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะไปติดนะครับต้องระวัง ออกนะ ธรรมดาก็ใช้ตะกั่วเราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยว เรามาเทสกันเลยนะครับนี่ ว่ามันจะเจอการ์ดไหมนะครับ ประกอบที่เก่าครับประกอบ ก็เดี๋ยวผมจะสอนอบอกวิธีการลงเฟิร์มแวร์ไฮให้ด้วยนะครับ ว่าวิธีลงไฮ แบบบ้านๆนะครับแบบง่ายๆทุกคนทำได้นะครับ เอาละอ่ะอันนี้เราก็มาจัดการแบบนี้แล้วก็วางเอาพัดลมวางนะครับพัดลมวาง นะแล้วก็ เปิดเครื่อง เสียงช็อตตั้งแปะนะครับไม่ช็อตไม่ช็อตประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออ จะ เจอไหม ว่าจะเจอ เจอการ์ดไหม เราจะขุดได้ยังเก่าไหมนะครับ ด้วยสายไฟหนึ่งเส้นแบบบ้านๆเรานะครับ เราสักครู่ ครับตอนนี้ก็ออนแล้วนะครับอุณหภูมิก็ขึ้นมานะครับ เรียกว่าร้อนแหละนะครับ มาแล้วนี้เดี๋ยวเรามาดูการ์ดนะครับกันว่า เจอการ์ดไหมนะครับ ผมขอขยับขาตั้งกล้องแบบนี้เลยแล้วกันนะครับแบบง่ายๆนะ โอ้ย นิดนึงนะครับขออภัยถ้ากล้องมันไหวมันสั่น นี่ครับเจอการ์ดแล้วนะครับ แต่คราวนี้ว่าด้วยที่ การ์ด control ชุด control ชุดนี้มันจะทำให้สั่น มันก็จะมีอาการสั่นเล็กน้อยนะครับเนี่ยการ์ดเจอแล้วนะ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูอ่ะเปลี่ยนภาษาอังกฤษหายนะครับ ก็เห็นไหมครับเจอแล้วนะครับจากที่ว่าเราขุดไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็ ขุดได้ปกตินะครับเจ็ดสิบสองนะครับนี่นะครับ ก็ขุดได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหันให้ดูนะครับว่าเอ้ยผมหลอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมหลอกนะครับเพราะอันนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทย มันก็เลยจะไหวไหวไหวเขาเรียกไงไหววันไหวด้วยเฟิร์มแวร์รุ่นเก่าถ้าเป็นเฟิร์มแวร์รุ่นใหม่ก็จะใช้วันนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูไปเลย นะครับว่าเออผมไม่ได้หลอก เฮ้ยมึงมึงมึงใช้การ์ดใบเดียวกันหรือเปล่านี่ ยังหมุนอยู่นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้า ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากกดถูกใจ ให้ช่องด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับคลิป ลงเฟิร์มแวร์ HiveOS ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ